สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามนั่นเองค่ะ ต้องขออภัยนะคะ พี่น้องคะช่วงนี้ป้าหมอก็เหมือนกับพี่น้องอะค่ะ มีเรื่องหลายเรื่องที่จะต้องตึงเครียดนะคะ แล้วก็ต้องแก้ปัญหาเหมือนกันในแต่ละวัน ก็เลยออกคลิปให้ช้าหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าก็พยายามนะคะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะเนี่ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะคะ พี่น้องนะ เอาเป็นว่าให้พี่น้องรับฟังรับชมตามวันเกิดก็แล้วกันเนาะแต่ใครฟังยาวๆไม่ได้ก็ให้ back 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 ไปที่วันเกิดของตัวเองก็แล้วกันนะคะ พี่น้องนะ เออ เอาเป็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ พี่น้องนะสิ่งสำคัญที่สุดนั้นเนี่ยเราจะต้องมีใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ต้องต่อสู้นะคะ แล้วก็สู้มันไปให้ได้แล้วก็ให้รอดนะคะ และป้าหมอคิดว่าอีกไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ หมดทุกเรื่องละ ณ ขณะนี้ในเวลานี้มีเรื่องหลายเรื่องนะคะ ที่จะเข้ามาในลักษณะที่ทำให้เราไม่สบายใจ ให้เราเครียดก็พยายามนะคะว่ามันไม่ใช่เป็นแต่เรานะเป็นกันทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะตั้งรับกับมันอย่างไรดีนะคะ เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตก็เหมือนกันนะ เราก็จะต้องดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ การทำนายดวงของหมอก็คือเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะ เอาแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้ไปปรับใช้นะคะ พี่น้องนะมันถึงจะรอดนะคะ พี่น้อง เอาละวันนี้ขออนุญาตใช้ไพ่ใหญ่ ยี่สิบสอง ใบนะคะ เพราะว่าเราจะทำนายดวงโดยรวมกันก็แล้วกันนะคะ ณ ขณะนี้เพราะว่าดวงแต่ละท่านเนี่ยคิดว่าน่าจะคล้ายคลึงกันนะคะ <laughs> มันไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าวันนี้ขออนุญาตใช้ไพ่ใหญ่ ยี่สิบสอง ใบมาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องอะไรบ้างนะคะอ่าเปิดสามใบนะคะอ่าเปิดสามใบนะ
ไพ่อาทิตย์นะคะ
มีไพ่อะไรบ้างมาดูกันนะคะพี่น้องนะ เอาละสวยด้วยนะคะ ใบที่หนึ่งก็จะเป็น The Star ใบที่สองก็จะเป็น The Magician นะ ใบที่สามก็จะเป็น Justice ทำนายดวงโดยรวมก็แล้วกันนะคะ พี่น้องนะ พี่น้องวันอาทิตย์จ๋าเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้ว มีทางออกนะคะ พยายามปรับให้เกิดการสมดุลสมถะนะคะ นี่ชัตริกนะ แล้วก็ The Star ก็มีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งขึ้นเย็นขึ้นนะคะแล้วก็รู้จักที่จะรอคอยนะคะในเรื่องต่างๆให้มันเป็นปกตินี่ก็คือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินก็ยังคงที่จะประคับประคองกันไปได้นะคะและก็นิ่งๆด้วยนะคะไม่หวือหวาอะไรมากมายนะแต่ไม่ช็อตเงินนะคะพี่น้องนะทุกสิ่งทุกอย่างแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะทั้งสามใบเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะพี่น้องนะอืม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการสมดุลนะคะสมถะสมดุลแล้วจริงๆด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วก็ได้รับความยุติธรรมนะคะโอเคนะเอาละและมาดูเลขนำโชคนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะโอเคต่อไปมาดูพี่น้องวัน จันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ไพ่ทักเรื่องอะไรบ้างดูกันนะคะพี่น้องขาน่าใจเย็นๆเอาละไม่ซีเรียสไม่เครียดนะเราจะต้องสู้ไปด้วยกันนะไพ่ใบแรกนะคะใบที่สองนะคะใบที่สามนะคะใบแรกนะคะ The Star พี่น้องวันจันทร์ก็เหมือนกันพยายามนะคะอ่านิ่งๆอ่าสงบสยบความเคลื่อนไหวและรอคอยโอกาสนะคะที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็ The Lover นะคะ The Lover ก็คือมีความรู้สึกว่าให้พี่น้องวันจันทร์นั้นให้ระมัดระวังโรคเก่าจะกำเริบหน่อยนึงนะคะพี่น้องนะ อ่ามีความรู้สึกว่า อาจจะตึงเครียดประมาณนั้นนะคะอ่าโรค ในลักษณะโรคภูมิแพ้โรค ทางเดินอาหารอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะคะพี่น้องวันจันทร์นะ ค่ะสำหรับ The Lover แล้วก็ The Fool The Fool มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันจันทร์นะบางท่านเนาะออกเดินทางเนาะอาจจะกลับภูมิลำเนานะหลายท่านนะอาจจะบางท่านก็ไม่ได้ทำงานในที่บ้าน นะในถิ่นบ้านเกิดเราก็จะต้องกลับนะคะเพื่อที่จะไปเก็บตัวให้สถานการณ์ของโรคร้ายนั้นคลี่คลายนะเราถึงจะได้กลับมาทำงานใหม่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะ สามใบก็ไม่ได้ร้ายอะไรนะคะพี่น้องนะยังคงที่จะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปถึงดวงดาวแน่ให้เราใจเย็นๆร่มๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ร้ายอย่างที่เราคิดนะคะอ่ามีทุกภาคส่วนนั้นกำลังช่วยเหลือพวกเราอยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะเอาเป็นแบบนั้นมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขหกมีเลขศูนย์นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขหกมีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างนะคะเป็นแบบไหนเออคานดูกันดูกันดูกันนะคะอืม
พี่น้อง
ใบแรกใบที่สองใบที่สามพี่น้องวันอังคารนะคะ <laughs> พักผ่อน The Fool นะออกเดินทางละ นะคะไม่ได้อยู่กับที่แล้วไม่ได้อยู่ที่เดิมละ แล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้น นะคะมองโลกในแง่ดีขึ้นว่าเอ๊ะไม่เป็นไรเป็นเหมือนกันหมดนะพี่น้องวันอังคารบอก <laughs> กลับบ้านดีกว่าเนี่ยเห็นไหมไปแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เป็นการดีค่ะนะแล้วก็พี่น้องวันอังคารนะพบทางออกทางสว่างนะคะ The Sun นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเร็วๆนี้นะคะอ่าแถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยแล้วก็ควบคุมสถานการณ์อยู่หมดเลยค่ะด้วยไพ่ Strength นะเห็นไหมคะผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อขึ้น The Sun เนี่ย นะตอบโจทย์นะคะหมายความว่าคลี่คลายหมดทุกเรื่องจริงๆนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารไม่พูดมากนะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขแปดนะคะมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขแปดนะคะพี่น้องวันอังคารนะวันพุธกลางวันบ้าง
มาดูพี่น้อง
สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องขาอืม เหนื่อยนะคะพี่น้องขาแต่ต้องทนนะคะใบแรกใบที่สองใบที่สามดีนะคะพี่น้องขา The World พี่น้องวันพุธกลางวันก็พบทางออกแล้วนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยไม่ได้ ไม่ได้โดดเดี่ยวมีบริวารนะคะยังอยู่เข้าข้างพี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะนี่เห็นไหม The World นะ แล้วก็ จักรพรรดิผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะไม่โดดเดี่ยวละจ้านะเป็นแบบนั้นแล้วก็คนรักของเรานะลูกบุตรบุตรหลานหลานบริวารนี่อย่างนี้นะคะ The Lover นะนะจูงมือ จูงมือกันแหละนะก็แสดงว่ารักสามัคคีกันนะเราก็จะไปรอดนะ The World นะอุดมสมบูรณ์นะคะต่อไปนี้เนี่ยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ ไม่หนักอย่างที่เราเครียดเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะนะ อืมมีคนช่วยเหลือนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขหกนะคะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขหกนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันโอเคต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ ไอ้รู้ว่าแล้วเนี่ยก็ต้อง
ยังไงแล้วพี่น้อง
<laughs> ทำใจดีสู้เสือไว้นะคะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าอะไรจะเกิดขอให้มันเกิดไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็บอกว่าอะไรจะเกิดกูไม่ให้เกิด <laughs> เอาอย่างนั้นกันค่ะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวกันไว้นะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันหรือกลางคืนก็แล้วแต่นะคะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้าง พี่น้องวันพุธกลางคืนดีจังเลย The Magician นะคะ อ่า รู้จักวางแผน รู้จักสงบนะ รู้จักเลวนะคะ แล้วก็ขึ้นพระฤาษีนะเห็นไหมสมถะสมดุลเศรษฐกิจพอเพียงรู้จักประหยัดอดออม นิ่งนะคะ เข้าใจชีวิต เข้าใจธรรมชาติ และก็รู้จักรอคอย The Star <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืน รอดไพ่ดีหมดเลยนะคะ พี่น้องนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เป็นไปตามแผนที่กำหนดเอาไว้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าปล่อยวาง เข้าใจชีวิตนะคะ แล้วก็บอกว่า เอ๊ะ ตั้งอยู่และดับไปนะ ประเดี๋ยวมันเรื่องร้ายๆ มันก็จะคลี่คลายแล้ว พี่น้องวันพุธกลางคืนบอกแบบนั้น ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ <laughs> ถามเองแล้วก็ตอบเองเนาะ อ่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยค่ะดี มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง เอ่อ โทษนะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขเก้า มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขเก้า มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ดนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืน พี่น้องวันพฤหัสบดี
ต่อไปมา
สีแสด สีส้ม แน่ <laughs> ดูนะคะ เอ้ย อย่าไปซีเรียสนะคะ พี่น้องขา สู้นะคะ สู้ต่อไป เดี๋ยวมันก็ดีนะคะ ใบแรก ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามนะคะ เอาละ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะหมุนติ้วนะคะ พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดต่อไปนี้มีหนทางนะคะ หมายความว่าโลกมันยังคงหมุนอยู่ แน่นอนพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ย มันไม่ได้หยุดกับที่หรอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี เกิดการสมถะสมดุลคือชัตริกนะคะ เอาไหวเอาอยู่เอารอดปรับสภาพได้นะ เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าบริวารเข้าข้างคนรักนี่อย่างนี้นะคะ นี่ The Lover นะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ พี่น้องนะเรื่องสุขภาพละนะ อาอาจจะโรคเก่าจะกำเริบนิดนึงนะคะ เรื่องอาหารการกินกินร้อนช้อนกลางนะคะ พี่น้องนะ เออ แล้วก็อย่ากินอาหารที่มันดิบๆนะ ให้กินอาหารที่สุกนะ ไม่งั้นโรคกระเพาะหรือไม่โรคลำไส้ถามหาด้วยนะ ขี้แตกขี้แตกขี้เตนนะ นะ ถ้าหรือเลเวอร์นี่ก็คือหมายถึงว่ารักกวนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ไม่ค่อยที่จะโอเคนะ พี่น้องวันพฤหัสบดีนะ ส่วนเรื่องอื่นโอเค ปรับสภาพได้แล้วนะคะ เอาเป็นแบบนั้นกันเริ่มนิ่งขึ้น เอาละมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่งมีเลขหกค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่งมีเลขหกค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีศุกร์จ้า
พี่น้องวันต่อไป
สำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันทุกวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์ไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามอืมพี่น้องวันศุกร์ไม่สบายค่ะ นะ พี่น้องวันศุกร์ไม่สบายนะคะเอ็นข้อกระดูกจริงๆด้วยนะคะนี่ระมัดระวังนะโรคเก่าจะกำเริบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเข้าโรงพยาบาลนะคะแบบนี้นะ อ่าบางท่านก็เข้าโรงพยาบาลนะคะนี่นะคะแล้วก็ขึ้น The Lover Lover ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจริงๆด้วยนะคะพี่น้องนะ ไพ่รักเจอความรักจากคู่กับ The Death นี่ก็คือหมายถึงว่าสุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนี่ป้าหมอไม่ทักเรื่องอะไรเลยนะพี่น้องวันศุกร์นี่จะทักเรื่องสุขภาพอย่างเดียวจ้ะและก็ อ่าชัตริกนะแต่ไม่เป็นไรค่ะประเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะนี่อย่างนี้นะพี่น้องวันศุกร์บางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะทำพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่ป้าหมอคิดว่าได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีนะคะสำหรับไพ่ชัตริกนะ เอาเป็นว่าพี่น้องวันศุกร์ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องนะเป็นห่วงจังนะขึ้นเอ่อ The Death แล้วก็ The Lover นะเอาเป็นว่า ให้เราอะนะคะดูแลตัวเองดีๆอย่างเดียวกับอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจณขณะนี้นะคะพี่น้องวันศุกร์นะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขหกมีเลขหนึ่งค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขหกมีเลขหนึ่งค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้าง สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์หนึ่งสองพี่น้องวันเสาร์ก็เช่นเดียวกันนะคะอืม The Death บางท่านนั้นอาจจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็อย่าไปซีเรียสค่ะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ป้าหมอจะทำนายแค่เคล็ดนะคะว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจัญไรไม่มี บางท่านอาจจะถูกเลิกจ้างจบแต่เริ่มต้นใหม่เอาเป็นว่าหมดเคราะห์กันกันแล้วกันนะคะ อ่าอันนี้นะ ในกรณีที่บอกว่าเอออาจจะต้องถูกเลิกจ้างด้วยความจำเป็นของหน่วยงาน อย่างนี้ ก็ให้คิดบวกซะว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะ ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ เอาเป็นแบบนั้นกันก็แล้วกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นะนะถ้าขึ้น The Death แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องมันไม่ค่อยโอเคนะแล้วก็วิตกกังวลค่ะนี่นะคะ The Hangman เนี่ยก็คือวิตกกังวลมากเครียดมากนะคะ เครียดมากนะวิตกกังวลในบริวารวิตกกังวลในส่วนของตัวเองในส่วนของครอบครัว ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราวิตกกังวลมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่า เออ คือถ้าเราคิดเนี่ยถ้าเกิดว่ามัน คิดแล้วมันแก้ปัญหาได้เนี่ยก็ให้คิดไปเลยแต่ว่าถ้าคิดมากเครียดแล้ว มันไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนี่เราจะไปคิดมันทำไมนะคะไม่ต้องคิดพยายามสลัดสลัด นะแล้วก็ทำณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะแค่นั้นแล้วก็คิดว่าพี่น้องวันเสาร์เอาอยู่แหละแน่สติ้งเห็นไหมคะนี่เอาไหวเอาอยู่เอารอดนี่นะจับสิงโตได้ก็แสดงว่า ต่อไปนี้พี่น้องวันเสาร์ก็คือ สำเร็จอ่ะก็คือควบคุมให้อยู่ในสถานการณ์ เป็นปกติได้ในทุกๆเรื่องจริงๆนะคะสำหรับไพ่สติงนะอ่ะสรุปนี่ก็คือดีมากเลยพี่น้องวันเสาร์นะเพราะฉะนั้นยังคงที่จะเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพและเรื่องของความวิตกกังวลอยู่นะจ๊ะนะป้าหมอก็จะทำนายแค่เคล็ดไปให้แล้วว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยสนิทจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันค่ะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขสาม มี เลขสอง มีเลขแปดค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขสองมีเลขแปดค่ะพี่น้องวันเสาร์โอเคเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่น้องของป้าหมอทุกวันเกิดนะ
โชคลาภทวีคูณ
เฮงเฮงคูณกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะและใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ